เรา
เรา
เราจะเรียกร้องความสนใจจากใครใครจะสนใจเราไหม
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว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 ชื่อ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 
ไม่ชอบชื่อยิงเลย
เอ้ยโดนโดนเม็ดกูน็อกเม็ดกูน็อกชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้นอะไร
กำบัดแล้วนะ
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook Ploy MIni Gamer ทุกวันเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
จ้ะอ่ะมาแล้วนี่ไงฮัลโหลมีชุดน้องห่วงเปล่า
ผมมีแต่แพนด้า สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วเฮ้ยมารวมมารวมมารวมรวมแก๊งรวมแก๊งพี่แฟนขอหัวแดงหน่อยเดน
เรามารวมพลังแห่งหมี
เรา เราจะเรียกร้องความสนใจจากใครใครจะสนใจเราไหม
สี่หัว สี่หมี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่มีคนสนใจเราแล้วมีคนสนใจเราแล้ว
เอาเอาลงข้างนอกเฉยเลย
เออหนูก็ดูก็ดูดูข้างในแล้วข้างในแล้ว เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด คุณ เอ็ม เจ็ด คุณ เอ็ม เจ็ด คุณ เอ็ม เจ็ด เอ เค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  เออหยิบ เอ็ม เค สี่ชั้นสาม น้องสองน้องสอง
โอ้ยใส่ก้าใส่ก้า
ไหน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 
ใส่ก้าลองแรกลองแรกลองแรกนะโม
ว้ายอีหัว
ก็บอกมันใส่ก้า
พี่
Watch out!
เอาหัว
แป๊บนึงกำเนิดกำเนิด
นะโมพุทายะนะโมพุทธายะ สังโฆสังโฆ
อุ้ยไม่ตาย
ตาย
เออเออ
ไม่เท่าไหร่นี่
เออ
กูเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยจะใส่เขาแม่ลูกซองเม็ดเดียวเลย
ข้าข้าเดินมาอยู่ข้างหลังเองเว้ยเข้าหัวข้าเฉยเลย
หนีไปตึกแดงตวง
โหลูกซองใส่ก้าแม่งเฮ้ย เฮ้ยมา
ตึกแดงครับตึกแดง
หลัง ไอไอไอด้น ขอบคุณไอด้น ที่เอาปืนมาให้
เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนมีเกินนะเกินเกินเกินตีหนึ่งอ่ะมีอีกอ่ะ
อ๋อ อุ้ยก่อน
นี่ไง
โอ้นี่ไงแอลอ่ะ
มีเมื่อกี้เห็นมันมีเหมือนสองตีเลย
ธนูมีปะน่ะ
ขวามาขวามาขวามา แม็กบอดแม็กบอด
หลังหลังมาหลังมาหลังมา
นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ปั๊มยาอยู่มันเจ็บมันเจ็บเข้ามาเข้าเลย โอ้ย ได้เหรอ
เออ
ไม่ตอนซีซั่นแรกๆข้าก็เล่นแบบ
อุ้ยแกกูเจอคนกูเจอคนกูเจอคนถนนทางขวาไปรถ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 
ตรงไหน
ไปรถไปรถไปรถไปหน้ารถไปหน้ารถดอมดอมดอมธรรมดิกอุ้ยเห็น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 
ไม่เห็นเห็นค่ะไม่เห็นใครแล้ว
มีรถตามหลังมีรถตามหลัง
ตรงนี้ เออ เอาดิ
โคตรโหดอะครับ
ฮัลโหล
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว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 ชื่อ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 
ไม่ชอบชื่อยิงเลย
ออกมามี buggy มีรถดอม
มาอีกมาอีก buggy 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 หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เสียงใครมา โอ้โอ้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
นึกว่าเล่นห้องซ้อมมากันสิบคน
วิ่งแล้วด้วย โอ้โหนี่หรือบางกอกนี้ก็ตามมาหายต่อไปแล้ว
เก็บของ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 
เดี๋ยวไม่มีแขนโยกพวงมาลัยไม่ได้ ยังยังดูดูแขนค่ะดิเดี๋ยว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 เห็นไหม
โยกโยกโยกโยโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยโยกโยโย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ในรถมีแน่นอนเลยอ่ะโอ้โหแล้ววงจบรถอ่ะ
ลอสแอนเจลิสเหรอ
ใจเย็นข้างหน้าระวังนะ
ตัวอะไรล่ะโอเคมายิงให้ดูด้วย
เนี่ย โคตรโหด
ไอ้ กูไปละ
ซ้อมซ้อมมันนี้ซ้อม
ซ้อมซ้อม
กูไปละกูไปละ ลาก่อน ลาก่อน
ตัวอะไรวะ ไม่ซ้อมโอ้โห
ลาก่อนอุ้ยรถมา
มีรถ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 
เฮ้ยรถมา
รถมารถมา
มีรถต่อ
ตึกสูง
เฮ้ย
มีไมค์คัน
มอเตอร์ไซค์มาข้างหลัง
มาดิ
เข้าตึกสูงเข้าตึกสูง
นี่เขาตึงสเต็ปเทพ เออ
บันไดบันไดบันไดอยู่บันไดอยู่
เอ้ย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 
หุย หุยหุย
เฮ้ย
หุยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะเออเดี๋ยว
จะขึ้นดาดฟ้าครับ
ว้าย ตัวด้วย ฉันเข้าตึกมาแล้ว อย่าโดดอย่าโดดมาข้างนอกลงบันไดมา เฮ้ย
เดี๋ยวกลัวเรียกเรียกรถแมคโครมาชนเคนแม่งพังเลย เออ
ถ้าว่าเขาอยู่ประมาณตึกขาวอะ
Two thousand years later.
กูออกได้ อุ้ยฝั่งนี้เจ็บมากฝั่งหลังมีนะฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out!
เนาะ
มันก็ชอบเลย
รถมาข้างหลัง น็อกหมดน็อกหมดน็อกหมด
เอาเก็บปืนเฉยดีอะไรเนี่ย
แป๊บนึงนะชักแมงแป๊บ โอ้โหวง โอ้โหโอ้โห ใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ข้างหน้าข้างหน้า
Watch out!
เตรียมเลยเตรียมหันหลังเลย ข้างบนมีบนบ้านมีบนบ้านมีบนบ้านมีตามกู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  เอา เชี่ยเชี่ยโลกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหลังกล่องเขาพี่เก็บกล่อง
ตรงนี้มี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 
Marked a location.
โอ้โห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 มีใครให้กูยิงได้บ้างเนี่ย
ในเมืองในเมืองจะ
อย่างนี้
ซ้ายมาซ้ายชิดปูนแตกปูนแตกข้างล่างเรา
หนูต้องไปพร้อมวงรอมัน มันนิ่งละมันนิ่งละ ไอ้ เลือดกู ดูหลังให้หน่อยนะดูหลังให้หน่อยนะ
ดูครับดูอยู่ อุ๊ย ปั๊มยาแป๊บ อืมตาย
ทันไหมวะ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 ทันทันทันหนูทันหนูทันหนูทันไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยอืม
หน้ามืดมืดหน้าหน้ามืดมืดหน้าหน้าก็มืดแจ็คแจ็คใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็น
อืมโหดจัดเลยตัวนี้
มึงนับหนึ่งถึงสิบก่อนไอ้หนึ่งถึงสิบ A ถึง Z A ถึง Z ก่อนไอ้เสีย
หมด ตัวเกิน
เหลืออะไรตุกใจเย็น
เหลือเหลือ ล่างตีนเหรอ
ไอ้ใจเย็นอยู่ไหนใจเย็น แล้ววงนางด้วยนะเว้ยเองต้องรีบมานะแกคงอ้อมมา ไม่งั้นเองอาจจะสิ้น
ข้ามีบักกี้อยู่
เดี๋ยวข้าไปปาไฟไว้ให้ก่อน ถ้าเชื่อว่ามันน่าจะอยู่สัก สักประมาณนี้ ชุบโอ้ย
ปันทุกห้องเหรอไม่ตัว
เอ้ยโดนโดนเม็ดกูน็อกเม็ดกู
ชอบ
ชั้นอะไร
น็อกชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้นสี่เล็กหรือใหญ่
ชั้นสี่ใหญ่ หุยจุบไปพี่หมู ไหนวะ
ทุกห้องเหรอเนี่ย
ใครปาไฟอะไรตรงไหนวะ
โอ้
โอ้โหมันชุบแล้วมันชุบแล้วมันอยู่ร่องแตก
ข้าชั้นสี่อ่ะ
น็อก เอาดิมามา มา หกคิว เอ็ม วี พี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหกคิว เอ็ม วี พี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกคิว เอ็ม วี พี เดี๋ยวมึงดูคิวกูเพื่อน
โหลูกซองเซก้าไม่มีเฮ้ย
เพื่อนหกคิว เอ็ม วี พี
เดินเกมเดินเกมเดินเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำบัดแล้วนะ เพื่อน มันจะเกินไปหรือเปล่า โอเค เอ็ม วี พี